พวกเราสองคนถือไม้ในตำนานของนักแบดมินตัน ในมือของแหวนนะคะก็คือ Thruster TTY Ultima นะคะ Battle กับในมือของติ้งคือ
ก็คือตัวก่อนหน้านี้นะคะตัว Thruster TTY
โบนัสพิเศษโอเคพี่ได้ลองแล้วนะครับทั้งคู่เลย
เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวและเทคนิคดีๆแบบนี้เราขอเชิญชวนทุกท่านที่ติดตาม jongnow ไม่ว่าจะประจำหรือเพิ่งเข้ามารับชม ช่วยมากด subscribe ให้กับพวกเรา การสนับสนุนของทุกคนนะคะ จะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่ให้ทีมงานมีกำลังใจในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ เพื่อแบ่งปันให้กับชาวนักแบดมินตันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองคนถือไม้ในตำนานของนักแบดมินตัน หญิงเดี่ยวระดับโลกนั่นก็คือ Tai Zhu-Ying นั่นเองนะคะ ในมือของแหวนนะคะก็คือ Thruster TTY Ultima นะคะ Battle กับในมือของติ้งคือ
ก็คือตัวก่อนหน้านี้นะคะตัว Thruster TTY ตัวก่อนค่ะ คือเมื่อไม่นานมานี้เดือนที่แล้วเนาะ Tai Zhu-Ying ก็เพิ่งประกาศ retire ไปเองนะคะ Tai Zhu-Ying ก็ต้องบอกว่าเป็นนักแบดขวัญใจของทั่วโลกเลยละกัน คือเรียกว่าครองตำแหน่งอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยคือนานที่สุดเลยนะนานมากๆ พอได้ยินข่าวการประกาศเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้มีใครรีวิวตัวนี้มากนักนะแต่พอได้ยินข่าวปุ๊บก็รู้สึกว่าต้องเอามารีวิวหน่อยละเพราะไม้ของเขาเนี่ยคือเราก็จะเห็นตัวนี้ตลอดใครดูในคลิปก็จะเห็นสีขาวสวยๆนี่ตลอดเลยนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็ต้องขอขอบคุณ Victor Thailand นะคะที่ให้โอกาสเราได้ทดลอง2ไม้นี้ด้วยค่ะ
แล้วเราก็จะมารำลึกถึงนะคะ Tai Zhu-Ying กันนะคะด้วยไม้ของเขานะคะซึ่งตัวที่ติงถืออยู่เนี่ยจะเป็นรุ่นก่อนหน้านะคะจะเป็นสีแบบ matte แต่พอมาเป็น Ultima เนี่ยมันก็จะเป็นแบบมันวาวขึ้นมานะคะส่วนตัวนะถ้าชอบนะชอบตัวสีเก่า มันชอบแบบ feeling matte ถามว่าสเปคทั้ง2ตัวนี้มันแตกต่างมากกว่ากันไหมบางคนที่แบบถือตัวเก่าอยู่แล้วแบบจำเป็นจะต้องซื้อตัวใหม่ไหมแต่ถ้าใครเป็นแฟนนะคะก็ไม่ต้องคิดเยอะค่ะก็ซื้อเลยนะคะซื้อเก็บเอาไว้เลยเพราะว่าเป็นไม้ในตำนานอยู่ใน
ซื้อทั้งสองตัวเลยนะคะ
memory ของนักแบดอีกยาวนะคะทั้ง2ตัวสเปคใกล้เคียงกันมาก feeling 2ตัวจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปเล่าให้ฟังนะคะเป็นไม้ก้านกลางๆหัวมีน้ำหนัก balance point เท่าที่ลองนะมันไม่ได้แบบหัวหนัก300จะอยู่ประมาณ298ที่ลองมานะคะมาเริ่มกันที่วัสดุก่อน TTY Ultima นะคะที่เป็นรุ่นปรับปรุงนะคะล่าสุดเลยเนี่ยก็จะใช้เป็น metallic carbon นะคะอยู่ที่บริเวณของตัว frame นะคะแล้วก็จะมีเทคโนโลยีของ WES 3.0 ที่ใส่มาที่ก้านด้วยนะคะแล้วก็เทคโนโลยีของพวก Pyrofil ที่เอามาเสริมความแข็งแรงแล้วก็แรงดีดนั่นเองนะคะส่วนตัวเก่าขนาดก้านใกล้เคียงกันขึ้นเอ็นได้สูงสุด31 ปอนด์เท่ากัน
ก็โดยภาพรวมแตกต่างกันที่สี matte กับสีเงาเล็กน้อยเท่านั้นเลย
ตัว frame นะคะถ้าจะเห็นเนี่ยขึ้นเอ็นเสร็จเรียบร้อยติงจะเห็นว่ามันจะมีความเบียดกันตรงนี้อยู่เพราะมันมี72รูตาไก่ ถ้าไม้ทั่วไปอาจจะแบบคือ 72ถึง76เนี่ยแหละทั้ง2ตัวก็จะเป็นด้าม free core ด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีตัว power ring อยู่ด้านในนะคะจะเห็นว่าเป็นสีแดงๆตรงนี้นะคะ
แดงๆนิดนึง แล้วก็ตรงตูดนะคะคนละสี
ถ้าเป็น Ultima ตัวใหม่นะคะจะเป็นสีน้ำเงินส่วนตัวเก่านะคะจะเป็นสีขาวนะคะที่เราเห็นกันก็อย่ารอช้านะคะเดี๋ยวเราไปลองไม้กันเลย จากที่พวกเรานะคะได้อยู่กับตัว TTY Ultima พี่ติงจะอยู่เยอะสุดเพราะว่าถือบ่อยสุดนะคะ เรียกได้ว่าถ้าปิดตาก็แทบจะไม่รู้ว่ามันคือ Ultima หรือว่าเป็น TTY ธรรมดา อันนี้ feeling แรก
ก็เห็นด้วยกับแหวนนะคะ คือค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากเลย ตัวความต่างของ Ultima ก็คือจะมีเรื่องของ metallic ใช่ไหม ซึ่งเขาโฆษณาว่ามันจะทำให้ดีดดีขึ้น โดยภาพรวมก็คือค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากนะคะ
คล้ายมาก
ความต่างอย่างเดียวที่ไม่เหมือนกันก็คือ 2 ตัวนี้มันขึ้นเอ็นมาคนละแบบกัน
ซึ่งตัว Ultima นะคะ ตัวนี้ขึ้น Victor VBS 66 Nano นะคะ ความตึงอยู่ที่
26 ปอนด์ทั้งคู่นะคะ แต่ว่าเป็น N คนละรุ่นกัน รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Victor VS 100 นะคะ
เอาเป็นว่า overall โดยรวมนะคะ ถ้าถามว่าลูกดาดก่อน ก็จะไม่ใช่แบบไม้ที่หน้าไม้ไวไวขนาดนั้นนะคะ มันจะเป็นอารมณ์ไม้สาย control ไม่ได้แบบบุกจ๋าไม่ได้หน้าไม้ไว มันจะอยู่แบบกลางๆ มีน้ำหนักหัวนิดๆนะคะ น้ำหนัก 4U ด้วยกันทั้ง 2 ตัวเลย ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงหัวหรืออะไร ลูกบุกเนี่ยก็ให้คะแนนลูกบุกลูกเซฟ 2 ตัวนี้ให้คะแนนเท่ากันเลยนะคะ ถ้าเป็นลูกรับเนี่ยไม่ได้หน้าไม้ไวจีจ้าแต่ว่าเน้นเรื่องของการวางเกมการ control ลูก
ก็เท่าที่ใช้มานะคะก็ต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่เล่นไม้สาย control มาตลอดนะคะแล้วก็เหมือนที่แหวนบอก อันนี้มันก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างเป็นสาย control แหละคือถ้าเป็นผู้ชายอาจจะไม่ได้ชอบไม้นี้ อันนี้บอกก่อนเพราะมันจะรู้สึกอาจจะยั่วไปแล้วก็อาจจะดีดน้อยกว่าด้วยความแข็งแรงไงเนาะก็เลยบอกแบบนี้ทีเนี้ยลูกจุดเด่นเลยนะคือสไตล์ไทจืออิงอะเวลาที่เขา control อะเขาจะชอบดึงใช่ป่ะว่าเขาจะมีลูกหลอกลูกอะไรอย่างเงี้ยลูกเนี้ยคือ control ดีมากเลยนะลูกอะไรที่มันหลอกแล้วเราวางหรือว่าดึงนิดนึงอะน้ำหนักอะคือดีเป็นไม้ที่รู้สึกว่า control ได้ง่าย
ถ้าใครอยาก control ดีดเด้งๆ TTY Ultima
คือเกมที่ตีสบายหน่อยไม่ได้ต้องเค้น speed มากหรือไม่ได้จะทุบหนักมากอย่างเงี้ยตีสบายๆก็อาจจะเป็นไทจืออิงทั้ง2รุ่นนี้เลยนะคะ
คำถามคือถ้าใครที่ใช้ลินหนิง Hypertech 9000 มาแล้วอยากมาลองตัว Thruster TTY ปรับตัวเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะปรับตัวไม่เยอะปรับตัวไม่เยอะ
เหมือนว่าไม่เยอะนะเหมือนว่าปรับตัวไม่เยอะ
มันเหมือนเป็น Hypertech 9000 ที่มันลดความแข็ง
แข็งของก้านลง
คือตีง่ายขึ้นหน่อย
สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจเลือกตัว Thruster TTY นะคะก็บอกเลยว่าผู้หญิงมือใหม่ตีได้ไหมตีได้นะผู้หญิงมือใหม่ตีได้อยู่นะคะอาจจะไม่เหมาะกับผู้ชายที่เป็นสายทุบชอบความแข็งแรงก้านแข็งแบบ99
ได้อยู่
Pro Gen 3 อย่างเงี้ยคือไม่ต้องซื้อเลยก็ได้ <laughs> ผู้หญิงแข่งขันก็ตีได้เดี่ยวคู่ตีได้นะคะ
ประมาณนั้นก็จริงๆก็เป็นไม้ที่ค่อนข้าง friendly แหละมันจะเป็นไม้ที่แบบเราวางทำเกมไปก่อนแล้วก็ถ้ามีจังหวะค่อยทำ <laughs> แล้วมันต้องเป็นจังหวะที่ทำจังๆมากเลยนะลูกถึงจะแบบปั้งก็เป็นสไตล์ไม้ control แหละ
โบนัสพิเศษโอเคพี่ได้ลองแล้วนะครับทั้งคู่เลยความเหมือนเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกันมากนะครับแต่จะมีความแตกต่างกันนิดนึงสำหรับพี่ก็คือว่าตัว TTY Ultima ตัวนี้จะให้ feeling เวลาเซฟรู้สึกง่ายกว่าอาจจะเป็นเพราะเอ็นนะแล้วก็ลูกตบอะลูกกดเนี่ยลูกเคาะเนี่ยรู้สึกว่าตัว Ultima เนี่ยจะให้น้ำหนักง่ายกว่าแต่จริงๆแล้วเป็นไม้ที่มีจุดเด่นคือให้น้ำหนักมือง่ายทั้งคู่นะครับสำหรับตัวพี่เองเนี่ยรู้สึกว่า Ultima เนี่ยจะง่ายกว่าลูกบุกนี่ก็ยังไม่ถึงกระโดดเด่นนักทั้งคู่
มาติดตามกันต่อนะคะว่าเราจะเอาไม้ไหนมา battle กันแบบเจาะลึกนะคะตามไปดูกันได้ที่ VIP playlist ของพวกเรานะคะแล้วก็ใครที่ได้ลองไม้ตัว Thruster TTY แล้วบ้างนะคะลองคอมเมนต์ใต้ล่างกันมาได้นะคะว่ารู้สึกแตกต่างรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะและยังไม่ได้กด subscribe ให้กับพวกเรานะคะกด subscribe นะคะปุ่มสีแดงกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานมีกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปนะคะ